Microsoft เปิดตัวแอป Windows App ล็อกอินเข้าเดสก์ท็อป Windows บน macOS iOS iPadOS และเว็บเบราว์เซอร์ได้ Microsoft ได้เปิดตัว Windows App ใหม่เพื่อให้ล็อกอินเข้าถึงเดสก์ท็อป Windows ได้แบบสตรีมผ่านคลาวด์ที่ใช้งานทั้งได้ทั้งบน macOS iOS iPadOS พี ซี และเว็บเบราว์เซอร์เลยทีเดียว นอกจากนี้แอปนี้ยังมีเกตเวย์ไปยัง Windows สามร้อยหกสิบห้า Azure Virtual Desktop Microsoft ดี บี Box และการเข้าถึงหน้าเดสก์ท็อปแบบทางไกลด้วย Remote Desktop Service โดยแอป Windows มีหน้าจอหลักที่ปรับแต่งได้และรองรับจอภาพหลายจอ กับความละเอียดในการแสดงผลที่คัสตอมได้เองตามใจชอบ ถึงแม้ Windows จะสามารถใช้งานการเชื่อมต่อเดสก์ท็อปแบบรีโมทหรือทางไกลได้มาหลายปีแล้ว แต่ก็ใช้ได้กับคลาวด์สำหรับ Windows ทั่วไปเท่านั้น และไม่ได้ขยายการใช้งานกับอุปกรณ์ข้ามบริษัทขนาดนี้ ซึ่งเหล่าสาวก Apple ก็สามารถเข้าถึงได้แล้วนั่นเองครับ แต่ตอนนี้ยังเข้าถึงได้เฉพาะ Account ที่เป็นขององค์กรเท่านั้น ส่วน Account แบบบุคคล อาจจะต้องรอไปก่อน โดยสาวก Apple ที่จะใช้งาน ต้องมี Mac ที่มีซอฟต์แวร์ macOS สิบสอง ขึ้นไป ส่วนใครใช้ iOS และ iPadOS ต้องใช้ iOS และ iPadOS สิบหก ขึ้นไป ถึงจะเข้าถึงแอป Windows เวอร์ชันเว็บไซต์ได้ โดยไปที่ windows dot cloud dot microsoft ได้เลย ที่มา MacRumors อันนี้เป็นข่าวสารนะครับ วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก Microsoft เปิดตัวแอป Windows App ล็อกอินเข้า Desktop Windows บน macOS iOS และก็ iPadOS และเว็บเบราว์เซอร์ได้ ซึ่งหมายความว่าเราสามารถล็อกอินบนอุปกรณ์แพลตฟอร์มอื่นได้นะครับ วิดีโอนี้ก็มาพูดคุยข่าวสารกันแต่เพียงเท่านี้ และเราก็พบกันในวิดีโอถัดไปครับ สวัสดีครับ